สวัสดีครับ ก็มาอีกหนึ่งคันกับ City SV นะครับ เอส วี กับ RS เนี่ย สเปคจอเดิมจะเหมือนกัน มีกล้องหลังปรับระยะเส้นโค้งเหมือนกันนะครับ คราวนี้เราก็มาติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัว สองพันยี่สิบสอง ก็เดี๋ยวมาดูทดสอบก่อนที่จะส่งมอบลูกค้าว่าฟังก์ชันเนี่ยมันจะได้ครบไหมนะครับ อ่า ในเบื้องต้นในการปรับแอร์นะครับ อ่า สังเกตอุณหภูมิด้านล่างกับที่จอก็จะตรงกันนะครับ ปรับอุณหภูมินะครับ ก็ใช้ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของกล้องหลัง เส้นโค้งตามรถ อ่า หักซ้ายเส้นไปซ้ายหักขวาเส้นไปขวาถูกต้องนะครับ ไม่มีการกลับด้าน ปรับระดับกล้องนะครับ อ่า มุมกด มุมไกล อ่า มุมกว้างใช้ได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของเตือนประตูปิดไม่สนิท อ่า หน้าขวานะครับ หน้าซ้าย อ่า หลังขวาหลังซ้ายก็ไม่น่ามีปัญหาถ้าเกิดได้สองบานนี้แล้วนะครับ แล้วก็มาดูใน ในเรื่องของเสียงนะครับ
จี เอ็ม เอ็ม Grammy Playlist
โอ้เบสกลางแหลมมาลำโพงเดิมไหมเนี่ย พวงมาลัยใช้ได้นะครับ เลื่อนแท็ก เสียงใสดี เอ่อ ถ้าเกิดสายเข้า อันนี้ยังไม่มีสายเข้า ถ้าสายเข้าจะตัดให้เข้าบลูทูธไหม ถ้าสายเข้ามากดรับได้เลย แต่ถ้ายังไม่ได้เชื่อมบลูทูธก็จะ อ่า กดมา อ่า โอเค ตัดให้เข้าบลูทูธใช้ได้ อ่า ก็เรียบร้อยนะครับ ขอลาไปก่อน เป็นอันจบ
แค่เธอเดินเข้ามาก็ทำให้ใจของฉันละลายมันละลายละลายอยากจะกลืน